ในยามที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนกำลังคลี่ออกอย่างสงบงาม นี่คือเวลาที่เหมาะสำหรับการพักใจและเติมเต็มสิ่งดีงามให้กับตัวเอง สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งในช่องสู่ความสงบด้วยธรรม คืนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของบุญที่เราสร้างไว้ ซึ่งเป็นความดีที่ไม่มีวันสูญหาย การทำดีทุกครั้งคือการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งสิริมงคลที่จะงอกงามในชีวิตของเรา เมื่อเวลาผ่านไปเราอาจลืมความดีที่เคยทำ แต่บุญนั้นไม่เคยลืมเรา มันจะกลับมาในรูปแบบของความสุข ความราบรื่น และความเป็นมงคลเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ในชีวิตประจำวัน เราอาจเคยรู้สึกสงสัยบางครั้งว่า ความดีที่เราทำไปแล้วนั้น มันไปอยู่ที่ไหน ทำไมบางทีเราไม่เห็นผลทันที ทำไมคนบางคนทำดีแล้ว ชีวิตดูไม่ค่อยราบรื่น ในขณะที่คนบางคนดูเหมือนไม่ได้ทำอะไร แต่กลับมีแต่โชคดี คำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่หลายคนตั้งขึ้นมาในใจ และเป็นคำถามที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้อย่างชัดเจน ผ่านหลักธรรมที่เรียกว่า กรรมและวิบาก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกการกระทำที่เราทำด้วยเจตนา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย วาจา หรือใจ ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น และกรรมทุกอย่างย่อมมีผล ไม่มีกรรมใดที่สูญหายไป เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกลงไปในดิน แม้เราจะไม่เห็นมันงอกทันที แต่เมื่อมีน้ำ มีแสงแดด มีธาตุอาหารที่เหมาะสม มันก็จะค่อยๆแตกหน่อ งอกงาม และออกผลในที่สุด ผลของกรรมหรือที่เรียกว่าวิบากนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นตามใจเราเสมอไป บางครั้งมันเกิดขึ้นทันที บางครั้งต้องรอเวลา บางครั้งต้องรอให้มีปัจจัยอื่นมาเกื้อหนุน เหมือนกับการปลูกต้นไม้ บางชนิดงอกเร็ว บางชนิดต้องใช้เวลาหลายปี แต่ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ถ้าเรายังคงดูแลรักษา มันก็จะออกผลอย่างแน่นอน ความดีที่เราทำก็เช่นกัน มันจะส่งผลดีกลับมาให้เราเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม บางคนอาจจะถามว่า ถ้าเป็นแบบนั้น ทำไมเราต้องทำดีตอนนี้ด้วย ทำไมไม่รอให้มันเกิดขึ้นเองเมื่อถึงเวลา คำตอบอยู่ที่ว่า ถ้าเราไม่เพาะ เราก็ไม่มีอะไรจะเก็บเกี่ยว ถ้าเราไม่ปลูกเมล็ดพันธุ์ดีไว้ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว เราก็จะไม่มีอะไรให้เก็บ ชีวิตที่ดีงาม ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความราบรื่น และสิริมงคล ต้องเริ่มจากการสร้างบุญ สร้างความดี และสะสมกุศลไว้ตั้งแต่วันนี้ การทำความดีในพระพุทธศาสนามีหลักใหญ่สามประการที่เราเรียกว่า บุญญกิริยาวัตถุสาม คือ ทาน ศีล และภาวนา สามสิ่งนี้เป็นรากฐานของการสร้างบุญทั้งหมด เป็นเหมือนเสาหลักที่ค้ำจุนชีวิตให้มั่นคง และเต็มไปด้วยความเป็นสุข ทานคือการให้การแบ่งปัน เป็นการลดความตระหนี่ ความเห็นแก่ตัว และเปิดใจให้กว้างขึ้น การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของมีค่ามาก บางทีแค่รอยยิ้ม คำพูดดีๆ การช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นทานได้ เมื่อเราให้ เราไม่เพียงแค่ช่วยเหลือผู้อื่น แต่เรากำลังปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในจิตใจของเราเอง เมล็ดพันธุ์นี้จะงอกงามและกลับมาเป็นความช่วยเหลือ ความเมตตา และความเอื้ออาทรที่ผู้อื่นมีต่อเราในวันข้างหน้า ศีลคือการรักษาความประพฤติให้ดีงาม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ไม่ว่าจะเป็นการไม่ทำร้ายสัตว์มีชีวิต ไม่ลักขโมย ไม่พูดเท็จ การรักษาศีลคือการสร้างรั้วกั้นที่ปกป้องเราจากการทำสิ่งที่จะนำทุกข์มาให้ตัวเองและคนอื่น เมื่อเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เราก็จะไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาสร้างความเดือดร้อนให้เรา ชีวิตจะราบรื่นและสงบมากขึ้น ภาวนาคือการพัฒนาจิตใจ การฝึกสมาธิ การเจริญปัญญา เมื่อจิตใจสงบ เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน เข้าใจความจริงของชีวิต และมีกำลังใจที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ การภาวนาไม่จำเป็นต้องเป็นการนั่งสมาธิอย่างเป็นทางการเสมอไป บางทีแค่การหยุดพักสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ และสำรวจจิตใจของเราเอง ก็เป็นการภาวนาได้เช่นกัน สามสิ่งนี้ ทาน ศีล และภาวนา คือเครื่องมือที่เราใช้สร้างบุญในชีวิต แต่ละอย่างเป็นเหมือนฝนที่ลดลงบนเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่เราปลูกไว้ ยิ่งเราทำบ่อยเท่าไหร่ เมล็ดพันธุ์นั้นก็จะยิ่งงอกงามเร็วขึ้น และผลดีที่ตามมาก็จะยิ่งมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเตือนเราคือ เรื่องของกรรมและวิบากนั้นซับซ้อนมาก มันเป็นหนึ่งในสี่สิ่งที่พระองค์ทรงแนะนำว่า ไม่ควรคิดมากเกินไป เพราะมันละเอียดอ่อนเกินกว่าที่คนธรรมดาจะเข้าใจได้ทั้งหมด กรรมที่เราทำในอดีตมีมากมาย ผลของมันก็ซับซ้อน บางครั้งผลดีและผลร้ายมาพร้อมกัน บางครั้งผลของกรรมเก่ามาทับกับกรรมใหม่ เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกรายละเอียด สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ ความดีที่เราทำมันไม่เคยสูญหาย และมันจะกลับมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอย่างแน่นอน การที่เราไม่เห็นผลดีทันทีหลังจากทำความดี ไม่ได้หมายความว่าบุญนั้นหายไป มันเหมือนกับการโยนก้อนหินลงสระน้ำ แม้ก้อนหินจะจมลึก เราอาจไม่เห็นมันอีกต่อไป แต่คลื่นที่มันสร้างขึ้นยังคงแผ่กระจายออกไป แตะต้องทุกสิ่งรอบๆ ความดีที่เราทำก็เช่นกัน มันสร้างคลื่นแห่งพลังบวกที่แผ่ขยายออกไป ไม่เพียงแค่มาสู่ตัวเรา แต่ยังไปถึงคนรอบข้าง สิ่งแวดล้อม และกลับมาหาเราในรูปแบบของความสงบ ความสุข และสิริมงคล บางครั้งผลของบุญอาจมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด บางทีมันไม่ใช่เงินทองหรือความสำเร็จตามที่เราหวัง แต่มันอาจเป็นความสงบใจในยามที่ยากลำบาก เป็นคนดีที่เข้ามาช่วยเหลือเมื่อเราต้องการ เป็นโอกาสที่ดีที่เปิดขึ้นโดยไม่คาดฝัน หรือเป็นแค่ความรู้สึกอบอุ่นในใจที่เราได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง บุญไม่ได้วัดกันด้วยตัวเลข แต่วัดด้วยความรู้สึกของความเป็นสุขที่แท้จริง ดังนั้นเมื่อเราทำดี อย่าคาดหวังผลอะไรมากนัก อย่าเร่งรีบที่จะเห็นผลทันที ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนชาวนาที่ปลูกข้าว เขาไม่ได้คอยไปดึงต้นข้าวให้งอกเร็วขึ้น เขาแค่รดน้ำ ดูแล และรอคอยด้วยความอดทน เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว ผลผลิตก็จะอุดมสมบูรณ์ การทำดีก็เช่นกัน ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ดูแลรักษา และรอคอยด้วยความสงบใจ ผลดีจะตามมาเองเมื่อถึงเวลา การเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เราไม่ท้อแท้เมื่อทำดีแล้วไม่เห็นผล และช่วยให้เราไม่หวั่นไหว เมื่อเห็นคนที่ไม่ดีแต่กลับดูมีความสุข เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งมีเหตุผลของมัน และทุกคนกำลังเก็บเกี่ยวผลจากสิ่งที่ตัวเองเคยเพาะไว้ สิ่งที่เราควรทำคือ มุ่งมั่นสร้างบุญของเราเองให้ดีที่สุด ไม่ว่าผู้อื่นจะทำอย่างไร เราก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ดีงาม และเชื่อมั่นว่าบุญที่เราสร้างไว้จะนำพาความดีมาสู่ชีวิตของเราอย่างแน่นอน ในชีวิตประจำวัน เราอาจเคยเจอสถานการณ์ที่ทำให้เราสงสัยในเรื่องของบุญ บางคนเคยบอกว่า ทำไมทำดีแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้นสักที ทำไมช่วยเหลือคนอื่นแล้ว พอตัวเองลำบากกลับไม่มีใครมาช่วย ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เพราะเราคาดหวังว่าความดีควรได้รับความดีกลับมาทันที แต่ความจริงของกฎธรรมชาตินั้นไม่ได้ทำงานแบบนั้น ลองนึกภาพว่าเรากำลังเดินทางไกล เส้นทางยาวหลายสิบกิโลเมตร ระหว่างทางเราเหนื่อย ร้อน และกระหายน้ำ แต่เราไม่ได้หยุดพัก ไม่ได้ดื่มน้ำ เพราะคิดว่าต้องรีบไปให้ถึงเป้าหมาย ยิ่งเดินไป ร่างกายก็ยิ่งอ่อนล้า จนในที่สุดเราก็ไปไม่ไหว การทำดีก็เหมือนกัน ถ้าเราคาดหวังผลทันที ถ้าเราใจร้อน เราก็จะเหนื่อยและท้อแท้ แต่ถ้าเรารู้ว่าต้องหยุดพัก ดื่มน้ำ เติมพลัง และเดินต่อไปอย่างสงบ เราก็จะไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวจากพระไตรปิฎกที่บอกเล่าถึงพระสารีบุตร ซึ่งเป็นพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้า ท่านเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลม แต่ก่อนที่ท่านจะบรรลุธรรม ท่านก็เคยเป็นนักบวชที่แสวงหาความจริงมาเป็นเวลานาน ท่านไม่ได้ตื่นรู้ในวันเดียว แต่ต้องสะสมบารมีและความเพียรมาช้านาน จนกระทั่งได้พบกับพระอัสสชิ ซึ่งสวดคาถาสั้นๆเพียงไม่กี่บรรทัด ท่านก็เข้าใจธรรมะและบรรลุธรรมในทันที นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นผลจากบุญที่ท่านสะสมมาตลอดหลายชาติ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ผลนั้นก็บานสะพรั่ง เรื่องนี้สอนเราว่า บุญที่เราสร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติก่อน ล้วนสะสมอยู่ เมื่อปัจจัยครบถ้วน มันก็จะส่งผลออกมา บางคนอาจโชคดี เพราะบุญเก่าที่สะสมมา บางคนอาจต้องผ่านความยากลำบาก เพราะกรรมเก่าที่ต้องชำระ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ถ้าเรายังคงทำดี ยังคงสร้างบุญ ผลดีนั้นจะมาถึงเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การทำดีแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีคุณค่าทั้งสิ้น บางคนคิดว่าการให้เงินจำนวนมากถึงจะเป็นบุญ แต่ความจริงแล้วการให้ไม่ได้วัดกันที่ปริมาณ แต่วัดที่ใจ ถ้าเรามีเงินหนึ่งร้อยบาท แล้วเรายินดีให้สิบบาทด้วยใจที่เต็มเปี่ยม นั่นก็เป็นบุญใหญ่ ในขณะที่คนที่มีเงินหลายล้าน แต่ให้หนึ่งหมื่นด้วยใจที่ลังเล ไม่เต็มใจ บุญที่ได้ก็จะน้อยกว่า เพราะบุญเกิดจากใจที่ให้ ไม่ใช่จากจำนวนที่ให้ การทำดีแบบง่ายๆในชีวิตประจำวัน ล้วนเป็นการสร้างบุญทั้งสิ้น การยิ้มให้คนที่เดินผ่านมา การเปิดประตูให้คนที่เดินตามหลัง การพูดจาดีๆกับคนขายของ การให้อภัยคนที่ทำผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ การช่วยเหลือผู้สูงอายุข้ามถนน สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่มันสะสมเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ เหมือนเม็ดทรายที่รวมกันเป็นชายหาด นอกจากการให้ทางวัตถุแล้ว การให้ธรรมะก็เป็นทานที่ยิ่งใหญ่ การแบ่งปันความรู้ การให้คำแนะนำที่ดี การชี้ทางที่ถูกต้อง หรือแม้แต่การฟังเพื่อนที่กำลังท้อแท้ด้วยความเข้าใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการให้ที่มีค่ามาก เพราะมันช่วยให้คนอื่นมีกำลังใจ มีทิศทาง และมีความหวัง บุญจากการให้ธรรมะนี้จะติดตามเรามาเป็นเวลานาน และจะส่งผลให้เรามีปัญญา มีความเข้าใจ และมีคนที่มาให้ความช่วยเหลือเมื่อเราต้องการ การรักษาศีล ซึ่งเป็นการไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ก็เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน เมื่อเราไม่ทำร้ายใคร เราก็สร้างบรรยากาศแห่งความปลอดภัยรอบตัว เมื่อเราไม่ขโมยของผู้อื่น เราก็สร้างความไว้วางใจ เมื่อเราไม่พูดเท็จ เราก็สร้างความน่าเชื่อถือ สิ่งเหล่านี้จะกลับมาเป็นความปลอดภัย ความไว้วางใจ และความน่าเชื่อถือที่ผู้อื่นมีต่อเรา การรักษาจิตใจให้สะอาด ไม่คิดร้าย ไม่อิจฉา ไม่พยาบาท ก็เป็นการสร้างบุญภายในที่สำคัญมาก เพราะบุญที่แท้จริงนั้นเกิดที่ใจ ไม่ได้เกิดที่การกระทำภายนอกอย่างเดียว ถ้าเราทำดีด้วยปาก ทำดีด้วยกาย แต่ในใจเต็มไปด้วยความคิดร้าย บุญที่ได้ก็จะไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าเราทำดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน ทำเพราะความเมตตาและความปรารถนาดี บุญนั้นจะบริสุทธิ์และทรงพลังมาก หลายครั้งที่เราทำดีแต่กลับพบกับสิ่งที่ไม่ดี เราอาจรู้สึกท้อแท้และสงสัยว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ แต่เราต้องเข้าใจว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีแค่กรรมที่เราสร้างในปัจจุบัน ยังมีกรรมเก่าจากอดีตที่ยังคงส่งผลอยู่ บางครั้งสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นคือผลจากกรรมเก่า แต่การทำดีในปัจจุบันจะช่วยลดความรุนแรง ช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้ง่ายขึ้น และช่วยป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายยิ่งใหญ่กว่านี้เกิดขึ้น การทำความดีจึงไม่ใช่การลงทุนที่จะต้องได้กำไรทันที แต่เป็นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้กับชีวิต เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคต เหมือนการสร้างบ้าน เราไม่ได้สร้างเพื่อวันนี้วันเดียว แต่เราสร้างเพื่อให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงไปอีกหลายสิบปี บุญที่เราสร้างก็เช่นกัน มันคือการลงทุนระยะยาวที่จะทำให้ชีวิตของเรามั่นคงและเต็มไปด้วยความสุข ดังนั้น อย่าท้อแท้เมื่อทำดีแล้วไม่เห็นผลทันที อย่าหวั่นไหวเมื่อเห็นคนไม่ดีแต่ดูมีความสุข เพราะทุกคนกำลังเก็บเกี่ยวผลจากสิ่งที่ตัวเองเคยเพาะไว้ สิ่งที่เราควรทำคือมุ่งมั่นทำดีต่อไป ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่หวังผล และเชื่อมั่นว่าบุญที่เราสร้างนั้นจะไม่สูญหาย มันจะอยู่กับเรา ดูแลเรา และนำพาความดีมาสู่ชีวิตของเราอย่างแน่นอน บางวันที่เรารู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกว่าชีวิตหนักหนา ให้เราหยุดพักสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ และระลึกถึงความดีที่เราเคยทำ ความดีนั้นจะเป็นพลังที่ค้ำจุนใจเรา ทำให้เรามีกำลังใจที่จะเดินต่อไป เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้เดินคนเดียว บุญที่เราสร้างไว้กำลังเดินไปข้างหน้าพร้อมกับเรา พร้อมที่จะกลายเป็นแสงสว่างที่ส่องนำทางเมื่อเราต้องการ การทำดีแต่ละครั้งคือการปลูกต้นไม้ บางต้นงอกเร็ว บางต้นช้า แต่ทุกต้นจะงอกและเติบโต เมื่อถึงวันหนึ่ง เราจะได้เห็นสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่น เต็มไปด้วยดอกไม้และผลไม้ที่หวานฉ่ำ นั่นคือผลของบุญที่เราสร้างสะสมมา และวันนั้นจะมาถึงอย่างแน่นอน ถ้าเรายังคงทำดีต่อไป ยังคงเพาะปลูกด้วยความอดทนและความเชื่อมั่น ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาคือโอกาสใหม่ในการสร้างบุญ ทุกคำพูดดีๆ ทุกการกระทำที่ไม่ทำร้ายใคร ทุกความคิดที่เมตตา ล้วนเป็นบุญทั้งสิ้น และบุญเหล่านี้จะสะสมอยู่ ไม่มีวันหายไป เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะกลับมาเป็นความสุข ความสงบ และสิริมงคลในชีวิตของเรา บุญที่เราทำไว้จะไม่ทิ้งเราไปไหน มันจะอยู่กับเราตลอดไป เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่เราสร้างขึ้นมาเองด้วยมือของเรา เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าบุญที่เราสร้างนั้นไม่เคยสูญหาย คำถามต่อมาคือ เราจะทำอย่างไรให้การสร้างบุญเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราทำเป็นครั้งคราว หรือทำเมื่อมีโอกาสเท่านั้น ความจริงแล้วการสร้างบุญไม่ได้ยากอย่างที่คิด และไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินมาก มีเวลามาก หรือรอให้ถึงวันสำคัญ เราสามารถสร้างบุญได้ทุกวัน ทุกเวลา ในทุกสถานการณ์ สิ่งแรกที่เราสามารถทำได้คือ การเริ่มต้นวันด้วยความตั้งใจที่ดี เมื่อตื่นนอนในตอนเช้า ก่อนที่เราจะลุกจากเตียง ให้เราหยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ และตั้งจิตอธิษฐานว่า วันนี้เราจะพยายามทำดี พูดดี และคิดดี แค่ความตั้งใจนี้เองก็เป็นการเริ่มต้นวันด้วยบุญแล้ว เพราะความตั้งใจที่ดีคือรากฐานของกรรมดี เมื่อเรามีความตั้งใจที่ดี การกระทำของเราตลอดวันก็จะมุ่งไปในทิศทางที่ดีตามไปด้วย เมื่อออกจากบ้านเราอาจพบผู้คน บางคนอาจดูเบื่อหน่าย บางคนอาจดูเครียด แค่การยิ้มให้เขา การทักทายด้วยความเป็นมิตร หรือแม้แต่การส่งความคิดดีๆให้เขาในใจ ก็เป็นการสร้างบุญแล้ว การยิ้มหนึ่งครั้งอาจดูเล็กน้อย แต่มันอาจทำให้คนที่กำลังท้อแท้ มีกำลังใจขึ้นมาได้ และความดีเล็กๆนั้นจะกลับมาหาเราในรูปแบบของรอยยิ้มและความเป็นมิตรจากผู้อื่นเช่นกัน เมื่อเราทำงาน เราสามารถสร้างบุญได้โดยการทำงานด้วยความตั้งใจ ไม่เอาเปรียบใคร ไม่คดโกง และช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเมื่อเขาต้องการ การทำงานด้วยความซื่อสัตย์คือการรักษาศีล การช่วยเหลือผู้อื่นคือการให้ทาน และการทำงานด้วยสติและความตั้งใจคือการภาวนา ทั้งสามอย่างนี้เกิดขึ้นได้ในที่ทำงาน โดยไม่ต้องไปไหนไกล ไม่ต้องใช้เงิน แค่เปลี่ยนทัศนคติและมีสติ เมื่อเรากลับบ้าน เราอาจเหนื่อยจากการทำงาน แต่การใช้เวลาสักเล็กน้อยกับครอบครัวด้วยความเอาใจใส่ ก็เป็นการสร้างบุญ การฟังพ่อแม่พูด แม้เราจะได้ยินเรื่องเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเล่นกับลูกด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่แค่ทำไปตามหน้าที่ การพูดคุยกับคู่ชีวิตด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ฟังไปตอบไป สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันสร้างความอบอุ่นในครอบครัว และครอบครัวที่อบอุ่นคือรากฐานของความสุขที่แท้จริง แม้แต่ก่อนนอน เราก็สามารถสร้างบุญได้ โดยการนั่งสักครู่ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถ้าเราทำดี เราก็อนุโมทนา ชื่นชมตัวเอง ถ้าเราทำผิดพลาด เราก็ขอขมาให้อภัยตัวเอง และตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะทำดีกว่านี้ การทบทวนแบบนี้จะทำให้เรานอนหลับด้วยจิตใจที่เบา ไม่หนักอึ้ง และตื่นขึ้นมาในวันใหม่ด้วยความสดชื่น นอกจากการสร้างบุญในชีวิตประจำวันแล้ว เรายังสามารถหาโอกาสพิเศษในการสร้างบุญได้ เช่น การไปวัดไม่ใช่แค่เพื่อขอพร แต่เพื่อทำบุญ ฟังธรรม และเจริญสมาธิ การถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ การช่วยเหลือวัดในกิจกรรมต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นโอกาสที่ดีในการสะสมบุญ เพราะเราได้ทำในสถานที่ที่บริสุทธิ์ ได้ทำร่วมกับคนที่มีจิตใจดีงาม และได้รับกำลังใจจากธรรมะ การช่วยเหลือผู้ที่ประสบความทุกข์ยากก็เป็นทานที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงิน การบริจาคของใช้ การเป็นอาสาสมัคร หรือแม้แต่การแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้คนอื่นรู้ ทุกอย่างล้วนเป็นการให้ที่มีค่า และเมื่อเราให้ เราไม่เพียงแค่ช่วยผู้อื่น แต่เรากำลังสร้างพื้นฐานแห่งความมั่งคั่ง และความมั่นคงให้กับตัวเราเองด้วย การให้อภัยก็เป็นการสร้างบุญที่สำคัญมาก หลายคนถือโทษใส่ใจคนอื่นนานปี ทำให้จิตใจหนักอึ้งและไม่มีความสุข แต่เมื่อเราให้อภัย เราก็ปล่อยวางความหนักใจนั้นไป จิตใจเราเบาขึ้น ชีวิตสบายขึ้น การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับสิ่งที่เขาทำ แต่หมายความว่าเราไม่ยอมให้สิ่งที่เขาทำมาทำร้ายเราต่อไป การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองมากกว่าที่จะให้คนอื่น บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าชีวิตยากลำบาก รู้สึกว่าเราทำดีมามากแล้ว แต่ยังไม่เห็นผล ในเวลาเช่นนั้น ให้เราหยุดและระลึกถึงสิ่งดีๆที่เรามีในชีวิต บางทีเราอาจไม่รวย แต่เรามีสุขภาพที่ดี บางทีเราอาจไม่มีชื่อเสียง แต่เรามีคนที่รักเรา บางทีเราอาจไม่มีทุกอย่างที่ต้องการ แต่เราก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไรจนทนไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลจากบุญที่เราสร้างมาแล้ว และถ้าเรายังคงทำดีต่อไป สิ่งดีๆจะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ การมองเห็นบุญที่เราเคยสร้าง จะช่วยให้เราไม่ท้อแท้ จะช่วยให้เรามีกำลังใจที่จะสร้างบุญต่อไป เพราะเรารู้ว่ามันได้ผล มันส่งผลดีต่อชีวิตของเราจริงๆ และถ้าเรายังไม่เห็นผลที่ชัดเจน ก็แค่ว่ายังไม่ถึงเวลา เหมือนลูกมะม่วงที่เราปลูกไว้ มันยังไม่สุก แต่ถ้าเรารอและดูแลมันต่อไป วันหนึ่งมันจะสุกและหวานอร่อยอย่างแน่นอน ดังนั้นในแต่ละวันขอให้เราพยายามทำดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล หรือการเจริญภาวนา ทุกความดีล้วนมีค่า ทุกบุญล้วนสะสมอยู่ ไม่มีอะไรหายไป วันหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไป เราจะได้เห็นว่าชีวิตของเราเปลี่ยนไป ไม่ได้เปลี่ยนแบบฉับพลัน แต่เปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไป เหมือนต้นไม้ที่งอกงาม จากหน่อเล็กๆ กลายเป็นต้นใหญ่ที่มีร่มเงา ทำดีไว้บุญไม่เคยสูญหาย นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ และเป็นความจริงที่เราทุกคนสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ด้วยการลงมือทำ ด้วยการสร้างบุญอย่างต่อเนื่อง และด้วยการเชื่อมั่นว่าสิ่งดีที่เราทำวันนี้จะกลายเป็นความสุขในวันข้างหน้า ขอให้ทุกท่านมีชีวิตที่เต็มไปด้วยบุญกุศล มีพลังใจที่เข้มแข็ง และมีความสุขที่เกิดจากการรู้ว่าเราได้สร้างสิ่งดีงามไว้ในชีวิต หากเรื่องราวในคืนนี้มีประโยชน์ ขอเชิญกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องสู่ความสงบด้วยธรรม เพื่อรับฟังธรรมะดีๆในครั้งต่อไป ขอให้ทุกท่านหลับสนิท ตื่นมาสดชื่น และพร้อมสร้างบุญใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ